มา อันนี้อร่อยอร่อยนะ 16 โอเค หน้าที่เท่าไหร่เนาะ ร้อยอะไรนี่ 160 วิชาทำไมแม่หิว กินขวด โอเค แม่สอนแล้วนะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 16 นะคะ วันอังคารที่ 16 นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องสัญลักษณ์เครื่องหมายแล้วก็สัญญาณว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยนะคะ ความหมายของคำว่าสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อให้ใช้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่ง เช่น เป็นตัวหนังสือนะคะ เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงพูดนะคะ เช่น สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะคะ เราเรียกว่าสัญลักษณ์ เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ก็มีเครื่องหมายบวก เครื่องหมายลบ นะคะ เครื่องหมายคูณแล้วก็เครื่องหมายหารนะคะ รวมถึงเครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากับนะคะ เป็นต้นนะคะ ข้อต่อไป มาดูคำว่าเครื่องหมายกันบ้างลูก เครื่องหมายก็คือสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อให้แสดงความหมายเพื่อจดจำหรือกำหนดรู้ เช่น สัญญาณไฟ สัญญาณไฟจราจรนะคะ เป็นเครื่องหมายให้แสดงระวังอันตรายที่ อาจ หรือกระทำตามที่บอกหรือแนะไว้ สัญญาณเครื่องหมายก็เช่นพวกสัญญาณไฟจราจรต่างๆนะคะ ต่อไป สัญญาณคือหรือคือเครื่องหมายหรือเครื่องแสดงไว้ให้เห็นหรือให้ได้ยินเป็นต้น แม้อยู่ในระยะไกล อาจจะเป็นสัญญาณไซเรนจากรถพยาบาลนะคะ หรือรถกู้ภัยหรือรถดับเพลิงนะคะ สังเกตว่า รถที่คุณครูกล่าวมาเนี้ยมันจะเป็นรถที่มันเป็นรถฉุกเฉินนะคะ ก็จะอย่างเช่นรถพยาบาลนะคะ ก็จะ ผู้ป่วยใช่ไหมคะ ผู้ป่วยที่ต้องการความรวดเร็วในการถึงมือแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ เพื่อให้รถคันอื่นหลีกทางให้ นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของ รถพยาบาลเนาะนะคะ ก็จะเปิดไฟให้ จะเปิดไฟฉุกเฉิน ต่อไปเป็น รถกู้ภัยนะคะ รถกู้ภัยบางครั้งเขาก็ เป็นรถกู้ภัยเนี่ยจะเป็นรถคันแรกๆเลยที่ไปถึงจุดอุบัติเหตุก่อนที่รถพยาบาลจะไปนะคะ เพราะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บนะคะ ก็จะมีคนโทรแจ้งนะคะ โทรแจ้งคุณครูไม่แน่ใจว่าเป็น191หรือ1อะไรสักอย่างนะถ้า191เป็น
ตำรวจ
รถตำรวจ แต่ถ้าเกิดรถกู้ภัยมันจะมีเลขเฉพาะของรถกู้ภัยรถกู้ภัยจะมาเร็วมากลูก เขาจะเปิดรถเขาจะเปิดไฟไซเรนใช่ไหม
โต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 
ขอทางก่อนเลยนะคะ แล้วค่อยจะเป็นรถพยาบาลแล้วค่อยเป็นรถตำรวจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กๆเห็นเขาเปิดสัญญาณไซเรนแบบนี้นะคะแปลว่า มีเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะบางทีเราก็ต้องหลีกทางให้รถที่เขาต้องการไปช่วยเหลือคนก่อนนะคะ ต่อไปเป็นรถดับเพลิงนะคะ รถดับเพลิงนี่ก็ เราสมควรที่จะหลีกทางเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเกิดสมมติรถดับเพลิงนะคะ ไปช้าใช่ไหมคะ อาจจะโดนแบบ อะไรนะลูกรถจราจรติดขัดใช่ไหมคะ รถดับเพลิงจะไปช้าเนี่ย ก็จะทำให้ไฟไหม้บ้าน มันก็จะเกิดความสูญเสียเยอะขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเด็กๆเห็นรถ ฉุกเฉินที่เขาเปิดไซเรนขอทางนะคะ เด็กๆต้อง หลีกข้างให้รถพวกนี้ไปก่อนนะคะ ตามมารยาทบนท้องถนนเลยนะคะ สัญญาณต่อไปก็พวกสัญญาณไฟจราจรต่างๆนะคะ สัญญาณธง สัญญาณธงเหรอ
นั่น
ก็จะมีสัญญาณธงชาตินะคะ ตอนเช้าคือ8 โมงใช่ไหมคะ เป็นเคารพธงชาติตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็น6 โมงเย็นก็จะมีธงชาติ ก็คือจะต้องเชิญธงชาติลงจากยอดเสานะคะ หรือตีระฆัง สัญญาณตีระฆังนะคะ ถ้าเกิดสมมติ ถ้าเกิดบ้านใครอยู่ใกล้วัดก็จะได้ยินตีระฆังตอนตี 5ใช่ไหมคะ เป็นสัญญาณบอกว่าพระต้องเริ่มบิณฑบาตนะคะ เริ่มบิณฑบาต ตีฆ้อง ตีฆ้องเป็นอะไรนี่ลูก ก็เป็นสัญญาณเหมือนกันนะคะ การตีฆ้องก็เป็นสัญญาณในการเปิดแบบ เปิดพิธี เปิดงานต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการตีฆ้องให้ประธานเปิดงานแล้ว เปิดงานอย่างสมบูรณ์เป็นต้นนะคะ คราวนี้ลองมาดู ถัดไปค่ะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ สัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ สีแดงให้รถหยุด สีเหลืองให้รถเตรียมหยุด
เตรียมตัวไม่ใช่เตรียม
ต่อไปสีเขียวให้รถไปได้ค่ะ นะคะสีเหลืองก็คือว่าให้รถเตรียมหยุดนะคะไม่ใช่แบบว่ารีบเหยียบคันเร่งให้พ้น จะได้ทันไฟเขียวไม่ใช่นะคะ ก็คือสีเหลืองต้องให้รถเตรียมตัวหยุดนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเร่งเครื่องขึ้นไปนะคะ ทางอีกทางนึงเขาอาจจะเป็นไฟเขียวก็อาจจะชนกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้ระมัดระวังแล้วก็เคารพในกฎจราจรนะคะ ต่อไปค่ะทางม้าลายเด็กๆเห็นทางม้าลายไหมคะ ทางม้าลายก็ หน้าโรงเรียนเราก็มีนะคะทางม้าลายนะคะชื่อทางม้าลายก็เหมือนม้าลายเลยนะคะก็คือเป็นแถบขาวดำ นะคะก็คือแสดงพื้นที่ให้คนเดินข้ามถนนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิด รถ ที่แล่นบนถนนใช่ไหมคะถ้าเกิดเขาเห็นทางม้าลายเนี่ยเพราะว่า เขาก็ต้องเริ่มชะลอละเพราะว่าทางนี้ก็คือต้องให้คนข้ามนะคะ คนข้ามทางม้าลาย ต่อไป สัญลักษณ์ลูกสัญลักษณ์ เป็นป้ายเหมือนป้ายสีแดงวงกลมสีแดงแล้วก็มีสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะเป็น แท่งยาวๆนะคะ แสดงว่าห้ามเข้า สัญลักษณ์ตัวนี้แปลว่าห้ามเข้านักเรียนจะสังเกตจากอะไรคะเคยเห็นไหมคะป้ายนี้ ถ้าเกิดนักเรียนไป ข้างนอกนะคะเด็กๆก็ลองสังเกตป้ายพวกนี้ดูนะคะว่าเอ๊ะเราเคยเห็นที่ไหนนะคุ้นๆ นะคะ อันสองอันแรกสัญญาณไฟจราจรกับทางม้าลายเนี่ยคุ้นๆแน่นอนเพราะว่า เราเจอที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วป้ายห้ามเข้าตรงนี้เด็กๆเคยเจอที่ไหนคะ ก็จะเป็น บริเวณ ถนนคนเดินนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นสถานที่ห้ามรถผ่านเข้าออกนะคะเพราะว่าเขาจะตั้งร้านขายของใช่ไหมคะห้ามเข้า ต่อไปค่ะ ป้ายอะไรคะสุขาสุขาแปลว่าห้องน้ำนะคะ แสดงห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย เด็กๆคะเด็กๆเคยเห็นป้ายนี้ที่ไหนบ้างคะ ก็จะเป็น ห้างใช่ไหมคะห้าง ปั๊มน้ำมัน โรงหนัง อะไรคะ สถานที่ราชการไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจ ส่วนใหญ่สถานที่ราชการจะมีทุกที่เลยนะคะ โรงเรียนก็มีนะคะ เอกชนก็มีแบบไอ้ที่เป็นตึกเอกชนทั่วๆไปนะคะเป็นออฟฟิศทำงานนะคะก็จะมี เกือบทุกที่นะที่มันมีที่คนทำงานจะมีห้องน้ำนะคะ ต่อไปแสดงทางออกเมื่อมีเหตุอันตราย เป็นทางหนีไฟนะคะส่วนใหญ่นักเรียนก็จะเจอพบตามตึกสูงๆเช่นโรงแรม ห้างสรรพสินค้าอย่างเช่นเซ็นทรัลเนี่ยค่ะมันมีหลายชั้นใช่ไหมคะ อันนี้ใช้ในกรณีเหตุฉุกเฉินนะคะ ตามกฎหมายเลยนะคะถ้าเกิดเป็น อาคารสูงๆนะคะจะต้องมีทางหนีไฟทางหนีไฟก็คือ เป็นเหมือนเป็นบันได เขาเรียกว่าอะไรนะ บันไดที่ต่อออกมาจากนอกตึกอะค่ะเพื่อให้ หนีไฟได้ถ้าเกิด มีเกิดเหตุฉุกเฉินมีเกิดเหตุไฟไหม้นะคะแล้วทางหนีไฟเนี่ย ก่อนที่เราจะรู้ว่าไฟไหม้เนี่ยมันก็จะต้องมีสัญญาณใช่ไหมคะจะมีออกดัง นะคะจะมีออกดังว่าอ๋อเกิดเหตุไฟไหม้คือเราต้องรีบวิ่งนะคะ เราต้องรีบวิ่งหาทางหนีไฟนะคะ ในเวลาเด็กๆไปเที่ยวหรือเด็กๆไปเดินห้างเด็กๆก็ลองสังเกตดูนะคะป้ายสัญลักษณ์ต่างๆที่คุณครูบอกมาเนี่ย มันมีจริงไหมนะคะหรือว่าคุณครู พูด ไม่ถูกนะคะเด็กๆลองสังเกต เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกนะคะลองสังเกต ต่อไปลิฟต์ค่ะลิฟต์อันนี้เด็กๆก็น่าจะเคยขึ้นนะคะ ลิฟต์อันนี้นะคะเป็นแสดงจุดที่มีห้องเล็กๆเคลื่อนที่ด้วยพลังงานไฟฟ้า สำหรับนำคนหรือของขึ้นลงนะคะ ลิฟต์ถ้าเกิดหนู ยังเด็กแล้วไปเข้าลิฟต์คนเดียวนะคะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นลิฟต์นะคะ เด็กๆก็ต้องไปกับผู้ปกครองนะคะอย่าไปเล่นลิฟต์เด็ดขาดอาจจะเกิดลิฟต์ค้างได้นะคะ ต่อไปค่ะ โทรศัพท์อันนี้เป็นแสดงจุดที่มีโทรศัพท์ติดต่อนะคะ สมัยก่อนเลยนะคะที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือ หรือสมัยก่อนที่โทรศัพท์มือถือราคาแพง นะคะก็จะมีตู้สาธารณะ เป็นตู้โทรศัพท์นะคะ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะแต่ก็จะมีบางที่เช่น
อยู่ที่บิ๊กซี
บิ๊กซีเซ็นทรัลมี นะคะ ที่ไหนอีก
โลตัส
โลตัส ค่ะก็จะมีอยู่นะคะแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่คนใช้โทรศัพท์มือถือ ต่อไปค่ะไฟฟ้าแรงสูง ก็เช่น แสดงเขตที่มีไฟฟ้าแรงสูงก็เช่น บริเวณโรงไฟฟ้า นะคะใหญ่ๆเลยนะคะหรือแม้แต่ตามท้องถนนก็มีนะคะ ตรงริมถนนก็จะคุณครูกุ้งก็จะเห็นตรงหน้าโรงเรียนเรานะคะบริเวณตรงหัวมุมสี่แยก ก็จะเป็นแสดงนี่เลยค่ะเป็น แสดงไฟฟ้าแรงสูงห้ามเข้าอันตรายมาก นะคะ ต่อไปค่ะยาอันตรายนะคะ ยาอันตรายที่เด็กๆจะเห็น และห้ามนะคะห้ามเอามาเล่นเด็ดขาดก็คือ กระป๋องยาฆ่าแมลงนะคะ ยาฆ่าแมลงก็เป็นยาอันตราย หรือ น้ำยาล้างห้องน้ำ นะคะอันตรายมากหรือน้ำยาซักผ้าขาว อันนี้คือเป็นยาอันตรายนะคะนอกเหนือจากน้ำยาพวกนี้ก็จะเป็นยาอันตรายที่ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์เท่านั้นหรือแพทย์ต้องสั่งเท่านั้นถึง เภสัชกรถึงจะจ่ายยาได้อะไรประมาณนี้นะคะ ห้ามซื้อสุ่ม4สุ่ม5หรือเป็นยาเบื่อหนู ก็เป็นยาอันตราย ใช่ไหมคะนิชา
ใช่โห บ้านคนอื่นยิ่งวางยา เหมือน จริง
ใช่เพราะว่า บ้านใครที่มีหนูเยอะๆนะคะบางทีไปซื้อยาเบื่อหนูมาใช่ไหมคะ ต้องเก็บรักษาดีๆนะคะเพราะว่ายาพวกนี้เป็นยาอันตรายถ้าเกิด เด็กในบ้านไม่รู้เป็นอะไรนึกว่าเป็นขนมแล้วกินไปแล้วเป็นยังไงลูก ตายนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ
หนูคิดว่าเป็นวาซาบิก็ได้ติดป้ายวา
เพราะฉะนั้นต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะคะเป็นสัญลักษณ์รูปหัวกะโหลก ต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูกุ้งพาอ่านก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อ่านคล่องร้องเล่น นิชาอ่าน
อ่านคล่องร้องเล่น
อายจังอายจัง
อายจังอายจัง
ใบโบกใบบัว
ใบโบกใบบัว
แต่งตัวสวยสวย พูดดีๆเพื่อนฟังอยู่ภูผาไปด้วย ร่วมงานหรรษา ใบโบกส่งไม้นิชามาอ่านให้เพื่อนฟังหน่อยเร็ว เดี๋ยวครูพอลล่าก็ให้อ่าน ประธานรับมา เพราะได้เวลา ตีฆ้องนำทาง พอเสียงเพลงดัง ช้างต่างจัดแถว ช้างน้อยแน่แน่ว วิ่งสุดแรงช้าง เดินตามกันไป ใช้งวงจับหาง ชวนกันเยาะย่าง ตามจังหวะเพลง รายการสุดท้าย ช้างละบายสี ใบโบกเร็วรี่ แสดงความเก่ง ภูผาส่งแปลง ใบโบกแสดงเอง จับมือละเลง ภูผาจังงัง คนดูชอบใจ ช้างน้อยแสนรู้ ใบบัวโบกหู อายจังอายจัง งานในวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปสัญลักษณ์ สัญญาณ เครื่องหมายมา2ชนิด ก็คือว่าเอาอะไรก็ได้นะคะ เอาสัญลักษณ์ก็ได้ หรือเอาสัญญาณก็ได้ หรือเอาเครื่องหมายก็ได้นะคะ เขียนมา2รูปนะคะ นี่แบบนี้ตามตัวอย่าง เด็กๆอาจจะเอาอันอื่นก็ได้นะ อาจจะเอาสัญญาณไฟจราจรอาจจะเอาสุขาก็ได้ เอาทางหนีไฟก็ได้นะคะ หรือจะเอาลิฟต์ เอาโทรศัพท์ หรือ คนเด็กคนไหน อยาก คิดนอกเหนือจากนี้เด็กๆก็สามารถ เอาอันอื่นก็ได้นะคะ เช่นอาจจะเอาป้ายวงเวียนก็ได้ อาจจะเอาป้ายห้ามเลี้ยวขวาหรืออะไรก็ได้นะคะ เด็กๆที่เด็กๆเคยเห็น ตามท้องถนนก็ได้นะคะ ไม่จำกัด แต่ว่าขอให้เป็นสัญลักษณ์นะคะ หรือจะเอาเหมือนครูก็ได้ หรือจะเอาตามหนังสือก็ได้นะคะ คุณครูเอามาจากในหนังสือนั่นแหละลูก เวลาหนูทำหนูวาดรูปเสร็จแล้วก็ระบายสีนะคะ แล้วก็เขียนรายละเอียดให้คุณครูด้วยนะคะ อันนี้คือตัวอย่าง นะคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะ ทำวาดรูปแล้วก็ระบายสี ให้สวยงามเหมือนเขาเลยนะคะ แล้วก็ ให้เขียนรายละเอียดด้วยนะว่ามันคืออะไร สีแดงคืออะไร สีเหลืองคืออะไรนะคะ เอารูปอะไรก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ เอาเครื่องหมายจราจรก็ได้ค่ะเด็กๆเอาเครื่องหมายจราจรก็ได้ ถ้าเด็กๆคนไหนอยาก search ใน Google นะคะ เด็กๆครูกุ้งจะพาทำอันนี้ คุณครูก็กำลังอัดคลิปอยู่เนาะ อันนี้เข้า Google ไม่เป็นไรนะคะ นี่ ครูกุ้งก็จะพาดูนี่เลยเครื่องหมาย จราจรลองดูซิได้ไหม นี่เลย ค้นรูป นี่เยอะแยะมากมายลูก นี่ นี่ นะคะ นี่ ได้หมดเลยนะคะ อันนี้วงเวียน มีเครื่องหมายจราจร อันนี้เครื่องหมายห้ามเข้า นะคะเอาที่นักเรียนชอบนะคะอยากวาดนะคะแล้วก็เขียนรายละเอียดมาให้ครูด้วย แบบนี้นะคะเด็กๆได้ไหมคะ ได้นะคะเพราะฉะนั้นงานในวันนี้นะคะเด็กๆคุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปสัญลักษณ์สัญญาณเครื่องหมายมา2ชนิดนะคะ ตัวอย่างตามนี้เลย ตัวอย่างตามนี้นะคะ ค่ะ ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งครูกุ้งเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ